บิสุโตะหนึ่งนาที
สวัสดีครับเราจะมา เรามาหาดาบต่างๆในแมป
มันมีดาบทูโยโร
โฟพีทด้วยนะครับแมป
มาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เนอร์
ไอสัตว์นี่แบบหน่อย
เอาเถอะนะ
แล้วเกิดมาครับตัวแรกนะ
กูขึ้นไปไม่ได
ที่ของหน้าต่างครับหมัดแล้วก็ต่อยนะ
้
มันจะมีเมลีตัวตรงนี้นะครับ
เออวะเฮีย
แต่ไม่มีชื่อ
ไอทีตายยังอ่ะ
มา
อย่างที่สองคือคาตานะตรงนี้นะครับ
เอาไอ้เนอร์คนเดียว
อย่าไปอย่างต่อไปเลย
เดี๋ยวตามมา
ต่อไปก็เออจะไปตรงนู้น
นี่เหรอ
เท่าที่ผมเจอนะผมเจอแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ
เออใช่อย่างเงี้ย
ซื้อแล้วไงต่อ
ลองกดกระโดดตัวดิ
โอ้โห
เออไม่ได้นี่หว่า
เออไปตรงเกาะนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็มีดาบนะครับ ผมให้ดู เป็นมันเป็นดาบโซโล
เฮ้ยมอส มอสเกิดแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวผมไป
โซโล
ไปเกาะบากี้กัน
โซโล
ผมไปเกาะบากี้กัน
ไปทีตามมา
โซโล
บินไปเลยดิ เฮ้ย จะได้หนี
ทำไมเงินมัน
มันเป็นไอ
ง่ายๆ easy easy
หายากขึ้นวะไอ้เนอร์
ทีทีรออยู่รออยู่ตรงเรือก่อนก็ได้แต่กูขอมา save ก่อนเพราะกู
ไอ้เนอร์ทำไมเงินมันหายากขึ้นวะ
กูไม่รู้อ่ะกูแทบจะไม่มีเงินเลยฟาดไปตบบอส
อ๋อนี่ปุ่มวิ่ง
ฟาดไปตบบอสใหม่กันไหม
นี่นะครับ บาเกาะบากี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกาะบากี้ก็จะมีขายดาร์สเต็ปอยู่นะครับ
ไปเข้า กูไปเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่งตื่น
ประมาณหนึ่งแสนบาทนะ หนึ่งแสนบาท
เออ
ต่อไป ต่อไปก็
เอาไอทีมานี่มาขี่เรือเอาเรือ
ผมก็จะไปพาไปซื้อตรงดาบโซโลตรงนี้กัน
ไม่ก็หายเลย
ไม่เป็นไร
ขอโทษเสียงเสียงเพื่อนที่ผมเข้ามา
ซื้อเรือใหม่ก็ได้
เข้ามากวนด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมมาเล่นกราฟพีทกัน มาเล่นโฟพีท
ใช่ครับท่านผู้ชมต้องเล่นด้วยนะครับ
กูตกน้ำ
ไอที save ยัง
กูตกน้ำอีกแล้ว
ตายซะ
<laughs> ตายซะไอที save ยังก่อนเนี่ย
นี่นะครับ พอมาก่อนนี้ปุ๊บ
ยัง
นะ
เดี๋ยว
save save ก่อน
ขึ้นขึ้นจากข้างล่างนะครับ
เพราะว่าการไปตบ
ข้างล่างก็จะมีขึ้นอยู่
บอสตัวนั้นมันโหดนะเว้ย
แล้วก็อันนี้นี่นี่มันจะมีดาบโซโลขายตรงนี้นะครับ
ฟาร์ม
สี่ล้านห้านะ สี่ล้านห้า ผมไปดาบ ไปดาบต่อไปก่อน
ให้ฟ้ามันตบด้วยไหมหรือไม่ต้องไอที
เดี๋ยวดิ
ไอ้ฟ้าไหนมันบอกไปเข้าห้องน้ำมันไปอย่างนานเลยมันไอ้ฟ้าอยู่เกาะสลาม
มันเพิ่งไปไม่ใช่หรอ
ช่างมันเถอะ ไงบอสเกาะด้านหน้า
ผมคิดเองเปล่าว่า อ๋อ ไม่ใช่ผมคิดเอง มันมีอะไรติดตรงหน้าจอ สีดำๆ โอ้ยซัดสีมันสั่น
ทำไมคลื่นทะเลมันเพลียวๆวะ
ซีดไม่ใช่มีของกินไม่รู้หรอกมีอะไร
ตึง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 
น่ะบอสด้านหน้าโหดนะเว้ยชื่อว่าไอทีโดนตบทีตายแน่นอนเลย
ใครโทรมาวะไอ้เหี้ย
ก็ไอทีไม่น่าพายทีมาเลยไอ้เหี้ย
พี่ก๊อฟโทรมาทำเหี้ยอะไรวะ รับสายพี่ก๊อฟก่อน
กลัวตาย
อยากตบกับมัน
มาเป็นนึง ฮัลโหลพี่ก๊อฟฮัลโหล
โหล
มีอะไร มีอะไร
อืมอืมมันคือแมปอะไรวะแบบเชี่ยอะไรเนี่ยมันสรรหาเล่นในอ่ะ
ผมถ่ายคลิปอยู่
โอพีดไอยู
วางสายกัน
เล่นด้วยไม่ได้
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
อยากเล่น
นะครับ แล้วก็เราก็จะมาตรงเกาะนี้นะ เห็นตรงนี้ไหม นี่ไง นี่แหละ นี่แหละ ดาบแชงนะ แต่ผมคิดว่าแถวน่าจะ น่าจะมีอีกนะแถวเนี้ย ตรงนี้เขาใช้น้ำจริงเหรอเนี่ย ที่วาง วางน้ำให้หมดด้วย ให้รับดาบแชงนะ ผมขอนั้นก่อน รำคาญไอ้ที่นี่ว่ะ ดาบแชงนะครับ ราคาหนึ่งล้านบาทนะ บินไปอีก ผมขอดูกันว่าตรงนี้มีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะ โอเค ผมขอขึ้นไปข้างบนก่อน เอ่อ เผื่อมีเผื่อมีนะครับ แต่เชื่อผมไม่มีหรอก หลังจากที่เกาะนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ก็มีอยู่ประมาณสามสี่ดาบนะ เดี๋ยวต่อไปก็ไปตรงนู้น เอ้ย เราต้องตายเกิดใหม่ก่อน ตายเกิดใหม่ก่อน ตายเกิดใหม่ก่อนนะครับ นี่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  แล้วคนก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ คือ คีย์ไวท์เบด นะครับ ผมให้ผมพาไปดู อ่า อยู่ตรงนู้นนะ วิธีการทำนะครับ ต้องมีเงินสองล้านด้วยนะ อืม เดี๋ยวผมกำลังบินไป เกาะมิง เกาะเผามิง มันก็เลยอยู่อีกสองดาบนะครับ เป็นดาบเจมกับอีกดาบหนึ่งผมหาไม่เจอ หาโคตรนานแต่ก็ยังหาไม่เจอ ก็เจอกันอยู่แค่สองสามดาบนี่แหละ อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังบินไปใช่ไหม เราจะมาที่ตรงหัวช้างกันก่อนนะครับ ทุกคนขึ้นมาตรงนี้นะ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาตรงที่แบบโดดไปโดดมาแล้วมาตรงหัวช้างนะ ก็ ก็จะมีมินิโยรุขายอยู่ ผมขอซื้อก่อน นี่ไง มินิโยรุเกมมิ่ง โห ฟันรัวมาก ครับพอมาเสร็จนะ โอ้โห ชิบชิบโอ้โห โอ้โห ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ไวท์เบดขายตรงนี้นะครับ อยู่สองล้านนะ บึบ ติ้ง แต่ผมจะใช้มินิ มินิยูรุแล้วกัน รู้สึกว่ามินิยูรุมันดีกว่า นิดหน่อยมั้ง มินิโยรุเกมมิ่ง ตึ๊ดๆๆ อ่ะ ผมจะลองไปตบบอส นู่นๆแล้วครับ มันก็จะเหลือเกาะทะเลทรายนะครับ ที่แบบ เกาะทะเลทรายก็มีสถานที่ลับนะ ผมเพราะผมไม่เคยเข้าไปแต่ผมใช้กดชิปล็อกอย่างเงี้ยดู น่าจะมีหรือมั้ง มันอยู่ใน อยู่ในตัวทะเลทรายเลย ผมไม่รู้เข้าไปยังไงอ่ะ คือต้องหาวิธีการเข้าไปให้ได้เลย ผมต้องหาให้ได้ อาจจะ อาจจะมีระดับ จี เอ็ม นะ แบบนี้ผมหา สี่ห้า ชั่วโมงเลย กว่าจะหาเจอ โอเค ตอนนี้ผมมาถึงละ เอาเลยดิว่าจะตบวัดตายหรือเปล่า ตอนนี้ผมเวลตันแล้วนะ ทันละ นี่นี่นี่โทริโทรินี่ดาบดาบดาบ พันโคตรรัวเลย ชิริเนี่ยนานี่สุดเดะ แอะกูแตก ช่วยมันเถอะ ไป แล้วก็ไปที่อื่นต่อ มินิโยรุ ตีโดนยากมากเลยนะครับ แบบนี้ ใช้ดาบตีนะ ตีโดนยากมาก มันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นต้นไม้ ข้างหลังตรงนี้ แถวนี้แหละ เออ หายเจอแล้วกัน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย แต่ก่อนที่จะจบนะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.